ครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Trex and Tynie วันนี้เราไม่ได้มา survival นะครับ ถึงจะเป็นแบบ survival วันนี้เราจะมาสอนทำธง Venom นะครับนี่ นี่ <laughs> ชื่อหนังครับชื่อหนัง โอเค เดี๋ยวให้เราเตรียมอุปกรณ์ นะครับ มีสี สีแดง สีขาว สีดำ แล้วก็ แล้วก็นี่ banner pattern นะครับของ flower chart เรื่องของ flower chart นะครับ เนี่ยแล้วเราก็เก็บมาแล้วให้เราเตรียม loom เอาไว้นะครับ โอเคเสร็จแล้ว ขอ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 แป๊บนึงนะครับขอดู นี่ให้เราเอา ธงใส่ไว้ เออผมผมลืมเอาธง ต้องใช้ธงสีแดง นี่แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเอา ขอผมนะ ให้เราเอาสีขาว เอ้ย ของผมเอา light gray มาผมผมขอ เอาสีขาวก่อน H I T E white เราต้องการสักประมาณสามอันนะครับเนี่ย สมมติใครอยากทำใน survival จะได้ทำได้สีดำ น่าจะสามเหมือนกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วให้เราเอาไปทำแบบนี้นะครับเนี่ย ให้เราไปทำแบบนี้ เสร็จแล้ว ให้เราก็ เลือก เลือก เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ให้เรา เอ๊ะ เออผมผมยังไม่ได้เอามานี่ แล้วก็ให้เราเอา flower chart ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดเลือกไปที่อันนี้นะครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ มันต้องคนละฝั่งกัน อันนี้ ดูก่อน อ๋อ ใช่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 เช็ค ของมีที่ ของมีที่เช็คอยู่ โอเค ขอ ขอ ขอคิดก่อนมันต้องใช้อะไรนะ อ๋อ นี่ แล้วเราใช้สีดำนี่แบบนี้ แล้วก็ให้เราหาอันนี้ นี่ให้เรา หาเป็นสี่เหลี่ยม ชี้ลงแบบนี้ ให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา เอาไปเนี่ยทำแบบนี้ นี่ แล้วให้เราครับวงกลมเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจำได้อยู่ แล้วก็ นี่ตรงนี้ทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วให้เราเอาสีขาว มาทำแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะได้แล้วนะครับธง Venom แล้วถ้าใครใครอยากไปเปลี่ยนสี เอ้ยใครอยากไปเปลี่ยน ชื่อก็ใช้ anvil ได้นะครับเนี่ยผมก็เปลี่ยน anvil แล้วนะครับ ให้เป็นแบบนี้ ผมอู้ Nether wart ของผมโตแล้ว โอเค แค่แค่นี้แหละครับธง Venom โอเคมามาประดับหน้าบ้าน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสอนสร้างธงหรือว่าทำคลิปอะไรต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้